ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC จับมือกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ สวทน จัดนิทรรศการงานวิจัยกึ่งสำเร็จรูป เผยแพร่ ห้าสิบ ไอเดียผลงานนักวิจัยไทย พัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมออกแบบและความคิดสร้างสรรค์ ระหว่างวันที่ เจ็ด ตุลาคม ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้ ณ แกลเลอรี่ สอง ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC ได้รับเกียรติจาก ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการ Talent Mobility งานวิจัยกึ่งสำเร็จรูป Matching Lab with Design Business มีคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกล ผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ พร้อมด้วยนักออกแบบผู้บริหารศูนย์ TCDC ร่วมงาน นิทรรศการงานวิจัยกึ่งสำเร็จรูป นำเสนอ ห้าสิบ ผลงานของนักวิจัย จากสถาบันการศึกษา และหน่วยงานรัฐทั่วประเทศ เพื่อสร้างโอกาสในการต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์และนวัตกรรม ที่ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้ภาคธุรกิจ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของสังคมไทย ผลงานวิจัยทั้ง ห้าสิบ ชิ้น ได้ถูกคัดสรรมาเพื่อจุดประกายความคิด และเป็นฐานความรู้ให้กับนักออกแบบ และผู้ประกอบการสาขาต่างๆ ได้มีโอกาสร่วมมือกับนักวิจัยเจ้าของผลงาน ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและโจทย์ที่ตรงความต้องการ และเสริมสร้างการตระหนักถึงความสำคัญของการออกแบบ ตั้งแต่เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ ที่สำคัญผลงานแต่ละชิ้น ยังเผยให้เห็นถึงการทำงานตั้งแต่กระบวนการคิดและวิจัย การทดลองกระบวนการผลิต ก่อนจะเป็นผลงานการวิจัยสุดสร้างสรรค์ ตลอดจนนำเสนอโอกาสในการพัฒนาและต่อยอดผลงาน เพื่อให้นักวิจัยได้มีโอกาสเผยแพร่ และนำเสนองานวิจัยให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ทั้งผู้ประกอบการนักออกแบบและสาธารณชน ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC จึงร่วมกับ สวทน จัดนิทรรศการงานวิจัยกึ่งสำเร็จรูปในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในภาคเอกชน และสร้างกลไกการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เชื่อว่าจะเป็นการเปิดไอเดียสร้างสรรค์และเพิ่มโอกาสทางธุรกิจแก่ผู้เกี่ยวข้องได้เป็นอย่างดี นิทรรศการครั้งนี้แบ่งผลงานออกเป็น ห้า กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มวัสดุ กลุ่มสิ่งทอ กลุ่มบรรจุภัณฑ์ กลุ่มเครื่องมือและอุปกรณ์ กลุ่มเทคโนโลยีและดิจิทัล พร้อมด้วยตัวอย่างผลงานการทำงานร่วมกันระหว่างนักวิจัย นักออกแบบและผู้ประกอบการ ซึ่งจะจัดแสดงให้ชมตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์ TCDC ชั้น ห้า The Emporium Shopping Complex
ก็ได้เห็นผลงาน ห้าสิบ ชิ้นนี้แล้วก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็ที่ได้คุยกันก็คือจะเป็นการเปิดเวทีให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยได้นำเอาความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและโดยเฉพาะยิ่งนวัตกรรมมามามาใช้ร่วมกันนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็เกิดคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นนะครับ โอกาสของเด็กสมัยนี้มีมากมายมหาศาลนะฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือปรับ ความคิดรุ่นเก่าๆ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วต้องสร้างโอกาสครับ ต้องสร้างเวที สร้าง Ecosystem หรือสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ที่สนุกเพื่อที่จะทำให้เด็กของเรามีความสามารถที่จะแข่งขันกับเด็กทั่วโลกได้
ให้งานวิทยาศาสตร์ทำให้งานออกแบบมันผสมผสานกัน แล้วก็มันถูกคิดตั้งแต่บางอันเนี่ยมันคิดตั้งแต่เริ่มต้นที่จะทำงาน เพราะฉะนั้นทำให้โจทย์ของการวิจัยเนี่ยมันชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะตอนปลายทางว่า ความรู้เนี่ยเอาไปทำอะไรที่ใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันไปใช้กับธุรกิจ ไปอยู่กับเรื่องสุขภาพมันไปอยู่กับ สังคมมันไปอยู่กับวัฒนธรรมไปอยู่อะไรเงี้ยเอาหลายเรื่องมาเจอกัน ผมเชื่อว่ามันเป็นอนาคตข้างหน้าของประเทศก็ตั้งแต่วันที่เจ็ดของเดือนนี้นะครับจนไปถึงวันที่สิบสามเดือนธันวาท่านจะได้มาเห็นได้สัมผัสกับตัวเองว่าความรู้เมื่อเอามา ใช้กับสังคมใช้กับธุรกิจแล้วจะไปทำอะไรกันต่อได้ครับ
พร้อมกันนี้ภายในงานยังจัดให้มีการเสวนาต่อยอดธุรกิจด้วยงานวิจัยไทย
ถ้าเกิดใคร
จากผู้ทรงคุณวุฒิในหลายสถาบัน
ใคร ใครที่
การแลกเปลี่ยนความคิด
สนใจในเรื่อง
พวกวัสดุ
เห็น เพื่อนำเสนอถึงผลงานวิจัยสร้างสรรค์
เซรามิกวัสดุทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ
โดยเชื่อว่าบุคลากรในประเทศไทยนั้นมีศักยภาพด้านความคิด
รุ่งเรือง
เพียงแต่ต้องหาโอกาสเพิ่มเติมประสบการณ์ซึ่งศูนย์ TCDC จะ
เราทำอาร์ แอนด์ ดีเราเราได้วิจัยแล้วเราก็ได้พัฒนามา
เกษตรการแพทย์
ช่วยตอบโจทย์ให้กับนักคิดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาต่อยอดสู่ธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ
ทำไมถึงเป็นคนส่ง รองเท้า อันดับ
พัฒนาเป็นลักษณะของ
ได้
in-house research ก็คือการใช้